มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ Suzuki Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง สาม ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ Level หนึ่ง จาก Nielsen Lab ปกป้อง สาม ชั้น กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์ และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ ข่าวประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ไปเริ่มข่าวแรกนะครับ กันที่เรื่องราวของ มาคัส แรชฟอร์ด นะครับ แล้วก็ อันเดร โอนาน่า นะครับ ประเด็นก็คือเมื่อคืนเนี่ยทั้งคู่รับใช้ทีมชาติของตัวเองนะครับ โดยที่โอนาน่าเนี่ยลงเล่นในเกมที่แคเมรูนเจอกับมอริเชียสนะครับ แล้วก็แคเมรูนชนะไป สามต่อศูนย์ แต่ปรากฏว่า โอนาน่าเนี่ยไปมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย และสุดท้ายเนี่ยก็ต้องกระเพกกระเพกเดินออกจากสนามไป แล้วก็มีทีมแพทย์ของทีมชาติแคเมรูนเนี่ยมาดูแลแบบนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูอาการว่าสุดท้ายเนี่ยอันเดรจะเจ็บหนักแค่ไหน ขณะที่มาคัส แรชฟอร์ดนะครับลงสนามในเกมที่อังกฤษนะครับเจอกับมอลตาซึ่งอังกฤษเนี่ยชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ แต่มันก็มีเหตุการณ์นะครับในช่วงประมาณครึ่งหลังนะครับในช็อตที่อยู่ดีๆ แรชฟอร์ดก็วิ่งเข้าไปชนเลยครับ ประสานงากันเลยกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แล้วสุดท้ายเนี่ยแรชฟอร์ดก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ แฟนบอลก็เป็นห่วงกันว่า เอ้ย สรุปแรชฟอร์ดจะเป็นอะไรมากไหม นะครับ แต่ว่ามันก็มีคลิปมาจากช่อง United Stand นะครับเขาก็ไปถ่ายภาพมาได้นะครับ ว่าเออแรชฟอร์ดเขาก็เดินเหินปกตินะครับ ออกจากสนามไปนะครับ แบบนี้ไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่มันชัดเจนมากนักนะครับ ก็ต้องมารอดูความฟิตกันอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์ของแกเรต เซาเกตเหมือนกัน ก็มา confirm ในเรื่องนี้ว่าแรชฟอร์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรมากนะครับ เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าแรชฟอร์ดน่าจะโอเคนะนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของการชนกันนะครับ ทางเซาเกตก็เลยเปลี่ยนตัวแรชฟอร์ดออกนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นโอกาสดีด้วยที่จะส่งโคพาลเมอร์ลงสนาม เพราะว่าเซาเกตเองก็อยากจะให้โอกาสโคพาลเมอร์ลงเล่นด้วยนะครับ และแรชฟอร์ดก็ไป พุ่งชนเข้าพอดีนะครับกับเทรนต์นะครับก็เป็นจังหวะที่เขาอาจจะช้ำหรืออะไรหรือเปล่าก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออกไปแค่นั้นเองนะครับอาจจะต้องมีการประเมินนะครับเช็คสแกนอาการบาดเจ็บอีกทีหนึ่งแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรมากถ้าดูจากการเดินเหินนะครับออกจากสนามเวมบลีย์นะครับตามที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ United Stand บอกนะฮะ ไปต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายนะครับซึ่งร็อบดอลสันก็รายงานมาค่อนข้างจะน่าพอใจนะครับกับสถานการณ์ของแม็กควายในตอนนี้ นะครับกล่าวโดยสรุปนะครับคือร็อบดอลสัน tier สองจาก อี เอส พี เอ็น ก็เล่าว่าณตอนนี้นะครับแม็กควายอยู่ในสถานะที่กำลังมั่นใจมากๆแล้วก็ตัวของแม็กควายเองนี่นะครับก็มีทัศนคติในเชิงบวกนะหลังจากถอดปลอกแขนกัปตันทีมก็อย่างที่หลายท่านทราบพอถอดปลอกแขนเสร็จปุ๊บนะครับก็เริ่มที่จะเล่นฟุตบอลอย่างมั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มจะเข้าใจวิธีการที่เอริกเทนฮากต้องการจะ สั่งให้ลูกทีมเล่นเข้าใจแท็กติกของเอริกเทนฮากมากขึ้นคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกับการที่นักเตะคนหนึ่งถูกถอดปลอกแขนกัปตันทีมนะครับแล้วก็สามารถจะยืนระยะสามารถที่จะเล่นด้วยความมั่นใจได้แต่ว่าแม็กควายเป็นแบบนั้นคือถอดปลอกแขนกัปตันทีมแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็จัดการกับสถานการณ์ตัวเองได้ดีมากๆและแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นกัปตันทีมแล้วนะครับแต่ว่าความเป็นผู้นำในทีมเนี่ยนะครับแม็กควายก็ยังคงเป็นอยู่เสมอนะครับสังเกตได้จากเหตุการณ์หนึ่งที่ตัวเขาเนี่ยนะครับไปโน้มน้าวให้เจดอนซานโชขอโทษเทนฮากนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้ซานโชเนี่ยกลับคืนสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คืออย่างน้อยเนี่ยพยายามที่จะไกลเกลี่ยนะครับให้รุ่นน้องเนี่ยนะครับเอ้ยไปขอโทษเทนฮากซะเพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับพยายามจะเคลียร์สถานการณ์ต่างๆภายในห้องแต่งตัวซึ่งจริงๆการเป็นกาวใจการเป็นคนประสานงานในห้องแต่งตัวเนี่ยแม็กไกวร์ทำสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่เป็นกัปตันทีมในยุคของโอเล่กุนนาโซชาแล้ว นะครับซึ่งร็อบดอลสันยังบอกต่อด้วยนะครับว่าทางแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ ที่มีข่าวว่าเขาจะย้ายไปเวสต์แฮมเนี่ยแม็กไกวร์ไม่ได้โดนบีบออกนะครับคือไม่ได้โดนสโมสรบีบให้ขายอ่ะเพียงแต่ว่าก็เปิดกว้างถ้าทีมไหนจะมาซื้อก็โอเคเพียงแต่ว่าเวสต์แฮมก็ยื่นข้อเสนอเข้ามาสามสิบล้านปอนด์ซึ่งแมนยูไนเต็ดพอใจแต่สุดท้ายตัวแม็กไกวร์เองที่ปฏิเสธการย้ายทีมก็เลยอยู่กับทีมต่อไปเท่านั้นเอง นะครับนอกจากนี้เนี่ยในการให้สัมภาษณ์ของเทนฮากเนี่ยนะครับเทนฮากก็ยังชื่นชมแม็กไกวร์นะว่าเป็นนักเตะที่มีความใจสู้ นะครับเป็น fighter นะครับเป็นนักเตะที่แบบไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ ร็อบดอลสันจาก เอส พี เอ็น Tier สองพูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็มีการพูดถึงราฟาเอลวารานอีกเล็กน้อยครับแฟนเพจแฟนช่องครับว่าราฟาเอลวารานเนี่ยได้รับความสนใจนะครับจากทีมในซาอุดิอาระเบียจริง นะครับแต่ว่าณตอนนี้วารานยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของการย้ายทีมนะครับยังคงชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะเอายังไงกับอนาคตดีแต่ว่าที่แน่ๆคือตัววารานเองเนี่ยต้องการลงเล่นอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้แหละอาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่และถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นตัวเขาที่เป็นตัวสำรองแบบนี้นะครับก็ไม่แน่ว่าการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ เรื่องราวของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับกับการซื้อหุ้นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ใกล้เคียงขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุด Financial Times นะครับก็ระบุมานะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ราคาต่อหุ้นนะครับที่เซอร์จิมเนี่ยนะครับจะซื้อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยจำนวนหุ้นนะครับของตระกูลเกลเซอร์ที่ถือไว้เป็นหุ้นคลาส B หรือหุ้นคลาสอภิสิทธิ์ชนเนี่ยแหละฮะที่มี สิทธิ์ในการโหวตเยอะนี่แหละนะครับ มีเป็นล้านโหวตเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบล้านโหวตนะครับคือหนึ่งร้อยสิบล้านที่เป็นคลาส B นะฮะขณะเดียวกันก็มีหุ้นคลาส A อีกหลายหุ้นนะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่ง ก็ถือว่าเซอร์จิมเนี่ยลงทุนกับการซื้อหุ้นแม้ว่าจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับแต่ว่ามูลค่าของหุ้นแล้วก็จำนวนหุ้นเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับคือคิดเป็น มูลค่าของสโมสรที่เขาเฉลี่ยมาโดย Bloomberg นะครับประมาณ สี่จุดสี่ พันล้านปอนด์นะครับนี่คือมูลค่าของสโมสรโดยเฉลี่ยนะครับจากการที่เซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยนะครับ ซื้อสโมสรไปแต่ว่าณตอนนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเขาซื้อแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่เขาตีมูลค่าจากการซื้อหุ้นมูลค่านะครับต่อหุ้นโดยเฉลี่ยเขาคูณกันไปแล้วได้ประมาณนั้นเท่านั้นเอง ส่วนการประกาศนะครับว่าเซอร์จิมเนี่ยจะเทคโอเวอร์สำเร็จเมื่อไหร่นะครับก็ถูกรายงานแตกต่างกันไปนะครับบางรายงานก็บอกว่าน่าจะเป็นภายในสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าบางรายงานก็บอกว่าอาจจะถูกเลื่อนออกไปอีกนะครับแต่ว่าการประกาศนะครับหรือว่าการ done deal การปิดดีลเรื่องของการซื้อหุ้นของเซอร์จิมเนี่ยณเวลานี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกแล้วแหละเพราะว่า บี บี ซี นะครับไซมอนสโตน tier หนึ่งนะครับก็รายงานข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเซอร์จิมน่าจะ take หุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จนะครับซึ่งทีนี้ก็มีรายงานมาเพิ่มเติมนะครับยืนยันจากตัวของทาง ไซมอนสโตนเองเลยนะครับว่า ซี อี โอ คนใหม่ของ Manchester United นะครับที่จะมาแทนที่ริชาร์ดอาร์โนที่เพิ่งจะอำลาตำแหน่งไปเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นชองโคลดบลองนะครับซึ่งคลิปของ ห้าทีปีศาจแดงนะครับตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้พูดถึงนะครับรายละเอียดนะครับประวัติต่างๆของชองโคลดบลองไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ย้อนไปติดตามกันดูได้ก็แค่ยืนยันฟันธงนะครับว่าชองโคลดบลองก็น่าจะมานั่งแท่นบริหารเป็น ซี อี โอ คนใหม่แต่ก็จะเป็นคนละส่วนกับผอ.กีฬานะครับหรือว่า Director of Football ซึ่งเป็นตำแหน่งของจอห์นเมอร์เทอร์ซึ่งตำแหน่งของจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยก็จะอยู่ต่ำกว่านะครับทาง ซี อี โอ อีกทีหนึ่ง ซี อี โอ จะเป็นเขาเรียกว่าไงหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับหรือว่าตำแหน่งถ้าภาษาทางการหน่อยก็จะเรียกประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับส่วน Director of Football หรือว่าผอ.กีฬาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ drop ลงมานะครับใน organization tree หรือว่าโครงสร้างองค์กร นะครับซึ่งไอ้ตำแหน่งของจอห์นเมอร์เทอร์นะครับผอ.กีฬาเนี่ย นะครับก็มีหลายแคนดิเดตด้วยกันซึ่งเราก็สรุปไปในคลิป ห้า ดีปีศาจแดงเมื่อวานนี้แล้วนะครับเต็งหนึ่งคือทางจอห์นพอลมิเชลนะครับส่วนเต็งสองเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปาโลมาลดินีนะครับที่มาพร้อมคู่ของเขาอย่างริกกี้มาซาร่า นะครับไม่ว่าจะเป็นดูกี้ฟรีดแมนอดีตศูนย์หน้าของคริสตัลพาเลสอลีคองเกอร์ตัน นะครับซึ่งเป็นผอ.ของอาตาลันตานะครับผู้ซึ่งดึงราสมุสฮอยลุนจากสตวมกราสมาอยู่กับอาตาลันตานี่แหละนะครับหรือแม้แต่อันเดรียเบต้านะครับซึ่งเป็นผอ.กีฬาของแอตเลติโกมาดริดนะครับบุคลากรขุนพลคู่ใจนะครับเบื้องหลังความสำเร็จของดิเอโกซิเมโอเน่ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาซึ่งสุดท้ายก็ยังไม่ทราบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะ เลือกใครเป็นผอ.กีฬาหรือว่า Director of Football ต่อจากจอห์นเมอร์เทอร์ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงส่วนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับ ทิ้งท้ายที่ภาพที่จะทำให้หลายท่านมีความสุขกันหน่อยนะครับนี่คือรอยยิ้มของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับรอยยิ้มของป๋านะฮะเนี่ยแหละฮะไม่ค่อยได้เห็นป๋าดีใจแบบนี้นะครับเป็นภาพที่แบบดูแล้วมีความสุขมากๆนะครับเนี่ยครับย้อนให้ดูนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครดูทันในยุคป๋าและแมนยูไนเต็ดยิงเข้าแล้วก็จะเห็นความน่ารักของป๋านะครับในการดีใจแบบนี้นะครับเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ป๋าเนี่ยนะครับไปดูม้าแข่งนะครับในรายการบาเรนโทรฟี่นะครับแล้วก็ม้าของป๋าที่ชื่อ Spirit Dancer เนี่ยนะครับคว้าชัยชนะได้สำเร็จนะครับเราก็จะได้เห็นเซอร์อเล็กซ์นะครับนี่นะครับจากยืนนะครับรักษาเขาเรียกว่าไงรักษาทีมงานนะครับแต่พอชนะปุ๊บนี่นะครับไปกอดแล้วก็ดีใจแบบนี้นะครับภาพที่คุ้นตา นะครับยังไงก็แสดงความยินดีกับป๋าด้วยที่ม้าป๋าได้ชัยชนะนะครับแล้วก็ รู้สึกคิดถึงนะครับขอให้ป๋ารักษาสุขภาพนะครับเป็นป๋าที่น่ารักนะครับของ พวกเรานะครับชาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับช่วงนี้แฟนเพจแฟนช่องอากาศหนาวแล้วนะครับหรือว่าอากาศเย็นขึ้นแล้วนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับหรือว่า ทางภาคใต้นะครับอย่างแฟนเพจที่เป็นรุ่นน้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับน้องโอ๊ตณัฐกิจนะครับก็มี สถานการณ์อุทกภัยนะครับยังไงก็ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปให้ได้สำหรับชาวภาคใต้บางจังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะครับส่วนทางภาคอื่นๆที่อากาศหนาวเย็นนะครับก็ห่มผ้านะครับใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนะครับดูแลสุขภาพระวังเป็นหวัดกันด้วยเด้อแล้วก็ใครที่อยากจะแสดงความเห็นในประเด็นใดก็ตามนะครับประเด็นของแม็กควายนะครับประเด็นของวารานนะครับหรือว่าจริงๆแล้วท่านไหนเนี่ยอยากที่จะได้ใครเป็นผอ.กีฬานะครับก็แลกเปลี่ยนเพิ่มเติมมาได้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็เจอกันใหม่นะครับในข่าว ห้า ทีปีศาจแดงแบบสบายๆแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งครั้งนะครับฝาก Subscribe สำหรับท่านที่เพิ่งจะมารับชมช่องของเราแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับถ้าสมมติว่ามีวิดีโอใหม่ก็จะได้มีการแจ้งเตือนด้วยแล้วก็ใครสะดวกก็ฝากกดแชร์คลิปนี้นะครับโอเคครับลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ